หมายเลขสิบหกค่ะนางสาวสรัญญาอยู่แย้มหรือน้องนุกนิกค่ะ น้องนุกนิกอายุยี่สิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเซนติเมตร สัดส่วนสามสิบสอง ยี่สิบห้า สามสิบห้าค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดนางสาวราชนีกรเพิ่มพูนหรือน้องครีมน้องครีมอายุยี่สิบเอ็ดปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร สัดส่วนสามสิบหก ยี่สิบเจ็ด สามสิบหกค่ะ หมายเลขสิบแปดค่ะ หมายเลขสิบแปดนางสาวสิริยากรมังคละ หรือน้องแตงโม น้องแตงโมอายุสิบเจ็ดปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรสัดส่วนสามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบห้าค่ะ หมายเลขสิบเก้าค่ะ หมายเลขสิบเก้านางสาวปาจรีเขาบางหรือน้องวิวน้องวิวอายุยี่สิบสี่ปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรสัดส่วนสามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหกร้านกอไผ่เวดดิ้งส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลขยี่สิบค่ะ หมายเลขยี่สิบนางสาวพัชราภาอยู่คอนหรือน้องฟ้า น้องฟ้าอายุสิบหกปี ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรสัดส่วนสามสิบสอง ยี่สิบแปด สามสิบสององค์การบริหารส่วนตำบลวังลึกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ หมายเลขยี่สิบเอ็ด หมายเลขยี่สิบเอ็ด นางสาวสิ ริยากรแก้วทุ่ง อายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบห้า สามสิบหก ค่ะ หมายเลข ยี่สิบสอง หมายเลข ยี่สิบสอง นางสาวธิรยาดาเนยพลับ หรือน้องมีน น้องมีนอายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหก โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยส่งเข้าประกวดค่ะ และสุดท้ายหมายเลข ยี่สิบสาม ค่ะหมายเลข ยี่สิบสาม นางสาวสุรินทิพย์สันติเวชหรือน้องบิวตี้ค่ะ น้องบิวตี้อายุ สิบเจ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบห้า สามสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ นี่เป็นสาวงามนะคะ คนสุดท้ายในการประกวดกันในวันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าแหมละลานตาเหลือเกินนะคะ ท่านคณะกรรมการค่อนข้างจะทำ